สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรากลับเข้ามาพบกันในช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกๆเช้าวันจันทร์นะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์นะคะเป็นศาสตร์การแพทย์แผนจีนส่วนท่านใดสนใจเรื่องของศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะก็มาพบปะเจอกันทุกๆวันพุธนะคะก็จะมีเรื่องราวของศาสตร์การแพทย์แผนไทยสลับสับเปลี่ยนมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายในช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะมีฝนตกกันบ่อยมากๆเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้หลายๆท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยกันค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะถามว่าจะใช้ยาอะไรในช่วงของอาการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะคะโดยการใช้วิถีแบบศาสตร์การแพทย์ทางเลือกเนี่ยเรามักจะแนะนำให้คุณใช้ในเรื่องของโภชนะบำบัดนะคะในการดูแลรักษาตัวเองก่อนในเบื้องต้นนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการใช้น้ำขิงไม่ใช่เป็นลักษณะของการใช้ขิงสดนะคะเอาไปต้มนะคะแล้วก็ใส่ต้นหอมไอ้ส่วนที่เป็นขาวๆเนี่ยนะถ้าใครมีความรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ กลับไปบ้านนะตอนกลางวันก็เจอฝนตกตอนเย็นเข้าบ้านยังเจอฝนอีกถ้าฝนเปลี่ยนแบบนี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเริ่มจะเป็นหวัดเหมือนกันและคราวนี้คนเราพอเริ่มจะเป็นหวัดเนี่ยมันจะรู้สึกนั่งที่ไหนมันก็จะวูบวูบวาบวาบใช่ไหมคะจะว่าหนาวก็ไม่เชิงจะว่าร้อนก็ไม่ใช่จะรู้สึกแบบกลัวหนาวหน่อยๆเหมือนกันนะในช่วงนี้ก็สามารถที่จะใช้ขิงสดนะคะต้มกับต้นหอมนะคะแล้วก็เอาดื่มนะคะก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ รูปแบบของการดูแลสุขภาพนะคะยังมีหลากหลายนะคะเราน่าจะลองหันมาใช้เรื่องของการใช้ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกดูนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินการหลับการนอนการดูแลสุขภาพโดยภาพรวมนะคะก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยการใช้ยาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการใช้ยามันก็ไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าต้นเหตุคืออะไรถ้าต้นเหตุคือเราเจอเย็นใช่ไหมอากาศเย็นเจอฝนเจอละอองฝนเราก็ต้องแก้ไขหรือว่าป้องกันในส่วนตรงนั้นด้วยนะคะมีหลายคนเวลาป่วยปุ๊บนะโดยเฉพาะอาการปวดเนี่ยพอพูดถึงคำว่าปวดทุกคนจะวิ่งเข้าไป หาเรื่องของการกินยาอย่างเดียวซึ่งจริงๆแล้วคำว่าปวดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปลงเอยที่การใช้ยาก็ได้อาจจะไปในเรื่องของการใช้ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกทั้งการออกกำลังกายก็ได้นะใช้การฝังเข็มก็ยังช่วยได้นะคะในเรื่องของอาการปวดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้มีการใช้สมุนไพรก็ดีหรือว่าศาสตร์การแพทย์ทางเลือกหลากหลายมากกว่าอดีตเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของไทยก็ดีหรือว่าของจีนก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นเอ้ยเชื่อว่าถ้าแต่ละท่านติดตามรับชมรายการของเราในแต่ละวันคุณจะได้ความรู้ทั้งการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยตัวยาไทยสมุนไพรไทยตัวไหน นะคะหรือว่าวิธีการรักษาสมุนไพรไทยมีวิธีการรักษาแตกต่างกับสมุนไพรจีนไหมนะคะรูปแบบการนวดไทยกับการนวดจีนมีความต่างกันตรงไหนนะคะอ้อยเชื่อว่าถ้าแต่ละท่านติดตามรับชมรายการของเราเนี่ยจะเริ่มที่จะเห็นแล้วนะคะว่ารูปแบบการรักษาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ถ้าถามส่วนตัวอ้อยมองว่าไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะมีวิธีการนะคะเพื่อที่จะคือคำว่าแตกต่างเนี่ยมันจะแตกต่างกันในเรื่องของวิธีการเท่านั้นแหละนะคะแต่ว่า เป้าหมายของการรักษาไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ใดก็ตามนะคะเราก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะให้คนไข้อาการดีขึ้นแล้วก็หายป่วยเท่านั้นเองนะคะเพราะนั้นก็ดูแลสุขภาพกันด้วยกันละกันในช่วงนี้นะคะจริงๆแล้วมีข่าวสารเกิดขึ้นเยอะนะคะโดยเฉพาะในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมามีเรื่องน้ำท่วมเกิดขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะเราทุกคนก็คงจะต้องส่งแรงใจไปให้กับประชาชนแล้วก็พี่น้องของเราที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะคะเราต้องช่วยกันเนาะช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายใครที่มีคำถามข้อสงสัยประการใดโทรศัพท์มาฝากคำถามได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 689 3673 นะคะ 02 689 3673 นะคะส่วน เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถโทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกนะคะก็ให้ใช้เบอร์ 0869063991 ค่ะ 0869063991 ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณหมอปิงหรืออาจารย์ชรัตน์งามศรัทธาค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอ้อยเมื่อกี้อ้อยมี อะไรนะคำถามของสมาชิกเหลืออยู่นะฮะ
ครับ
แน่เมื่อกี้ก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ไม่รู้ไปเหน็บไว้ตรงไหนละอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอามาถามอาจารย์นะคะ
ครับเดี๋ยว อีกสักหน่อยเดียว ครับ
อาจารย์คะถามอาจารย์นิดนึงก่อนในช่วงนี้เนี่ยอากาศมันเปลี่ยนเยอะนะคะอาจารย์ที่อ้อยได้เกริ่นไว้ตอนต้นนี้ให้ข้อมูลถูกไหมฮะอาจารย์ว่า
ครับ
ถ้ารู้สึกลุมๆร้อนๆหนาวๆเนี่ยก็ให้ใช้ขิงสด
ครับ
ต้มกับต้นหอมไอ้ส่วนที่เป็นขาวๆช่วงนี้ใช้ได้เลย
สอนที่ครับ ครับนะฮะ
นะคะ
แต่ต้องต้มให้เป็น นะฮะ
อันนี้สำคัญ
คือครับคือถ้าเป็น สมาชิกเก่านะฮะเราคุยกันหลายรอบแล้วนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
เวลา ต้มเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเอาลงไปต้มทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคือต้มน้ำให้เดือด
อืม
แล้วก็เอาทั้งสองอย่างเนี้ย
ค่ะ
ใส่ลงไปนะฮะโยนลงไปเสร็จปั๊บปิดฝาปิดไฟทันที
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อย่า ต้มนานนะฮะถึงจะได้ผลนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้มนานๆนะต้มเคี่ยวจะให้ยาออกเยอะๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเผ็ดขึ้นแต่ไม่ใช่ยาออกเยอะนะครับ
ค่ะ
นะฮะอันนั้นอาจจะใช้ไม่ได้ผลนะฮะก็คือต้องต้มให้เป็นนะครับอันนั้นแค่นั้นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ช่วงนี้จะมีหลายท่านชอบซื้ออย่างเมื่อวานนี้อ้อยไปเดินซื้อของนะคะอาจารย์อาจจะอย่างที่บอกว่ามันจะมี
ครับ
บัวลอยน้ำขิงกับเต้าหวยน้ำขิงขาย
ครับ
เราไม่ได้บอกว่าที่เขาขายเนี่ยไม่ดีนะคะ
ครับ
บางเจ้าเขาทำอร่อยนะเขาทำแบบพิถีพิถันเลยนะคะแต่
ครับ
น้ำขิงที่เขาใช้เนี่ยอาจารย์เห็นหลายคนจะซื้อกันเยอะมากเลยนะ
ครับ
อาจารย์ต้องระวังอะไรยังไงไหมเพราะเห็นอาจารย์บอกว่าการใช้ขิงเนี่ยมันก็ต้องดูเหมือนกันนะว่าอาการเราเนี่ยเราต้องใช้ขิงแบบไหนเพราะแพทย์จีนมันมีการใช้ขิงตั้งหลากหลายเนี่ยอาจารย์
ครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ <coughs> บัว บัวลอยก็ดีนะฮะ
ค่ะ
อะไรก็อะไรที่ทำเป็นน้ำขิงเนี่ย
อะฮะ
<coughs> เขาจะใช้ขิงแก่
ค่ะ
ไปตากแห้งนะฮะ
ค่ะ
มาทำ
ค่ะ
นะครับซึ่งขิงแก่ตากแห้งตรงนี้เนี่ยมันจะมี2แบบ
อือฮึอือฮึ
ด้วย นะฮะมีแบบพันธุ์ที่ว่าเราใช้กันทั่วไป
ค่ะ
นะฮะก็คือขิงสดที่ขิงทำตลาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆ
อือฮึ
แล้วก็ไปตากแห้ง
ค่ะ
นะฮะนี่คือแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งอีกพันหนึ่งนะฮะขิงบนเขา
ค่ะ ขิงบนเขา
ขิงตัวนี้เป็นขิงอีกพันหนึ่งนะฮะคล้ายๆกับ
ค่ะ
ผมดูแล้วออกจากไปทางข่าตะข่าพวกข่าพวกอะไรก็แล้วแต่นะฮะไอ้พวกนั้นมากกว่า ลักษณะของตัวนี้จะเป็นค่อนข้างจะ สีม่วงๆนะฮะ ลักษณะสีม่วงแล้วก็แข็งป๊อกเลยมันไม่เหมือนกับ
อืม
ขิงสดที่เราเอาไปตากแห้ง
อือฮึค่ะ
นะฮะ ทีนี้พอสีม่วงแล้วก็มันมีลักษณะแข็งนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะทำให้ ลักษณะของขิงนี่มีความหอมมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นจะต่างกับขิงทั่วไปนะเพราะฉะนั้นเลยทั่วไปแล้วถ้าน้ำขิงเนี่ยเราจะใช้ตัวขิงตัวนี้เป็นตัวหลักมากกว่านะครับมันไม่ใช่เป็นไอ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขิงสดที่เราคุยกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือโดยปกติขิงสดก็ดีขิงตัวที่ นั่นก็ดีนะฮะ มันจะมีโดยปกติแล้วมันจะมีฤทธิ์ต่างกับ ขิงทั่วไปขิงสด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เวลาถ้าหากว่าเราจะแก้ หวัดนะฮะจะต้องใช้ขิงสดนะฮะเราไม่ใช้ขิงตัวนี้นะครับ
อืม ขิงแห้งก็ไม่ได้
ครับ
น้ำขิงนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย
ครับอันนั้นมันเป็นขิงแก่
น้ำขิงแบบที่เป็นขิงซองนะอาจารย์นะ
อันนั้นเหมือนกันก็จะต้องเป็นขิงพวกนี้เพราะขิงพวกนี้ถึงจะมีความหอม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้าขิงธรรมดาไม่ค่อยมีความหอม
ค่ะ อ๋ออาจารย์ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่า ตัวของคือเต้าฮวยเนี่ยส่วนประกอบหลักๆของเขาก็จะอยู่ที่น้ำขิงถูกไหมคะอาจารย์
ใช่
เต้าฮวยน้ำขิงนะเต้าฮวยเขาเรียกเต้าฮวยน้ำขิงไหมอาจารย์แล้วก็จะมีบัวลอยน้ำขิง
บัวลอย ใช่
คราวนี้ไอ้ตัวน้ำขิงเนี่ยถือว่าเป็นส่วนประกอบหลักเลยของขนมทั้งสองถ้วยเนี่ยนะคะ
ครับ
เราไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำขิงอะไรอะแต่ว่าเราอาจจะมีความคิดว่า เจออากาศเย็นๆจากข้างนอกนะคะ เข้ามาเราน่าจะหาของอุ่นๆสักหน่อยหนึ่งหลายคนก็เข้าใจว่าเอ้ยดื่มน้ำขิงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าน้ำขิงนั้นทำมาจากขิงแห้งขิงสดหรือขิงอะไรกันแน่เนี่ย
ครับคืออย่างนี้
ถ้าเราเผลอมาใช้นี่มันจะมีผลอะไรไหม
ไม่เป็นไร นะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเรารู้สึกว่า ร่างกายเราเย็นๆ
ค่ะ
หนาวๆ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เราใช้ขิง น้ำขิงได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนั้นคือทำให้ร่างกายเราอุ่นขึ้น
อุ่นๆอา
นะฮะทำให้อุ่นขึ้นแต่ว่าถ้าหากว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
เป็นหวัดตัวร้อนเป็นไข้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ เจ็บคอน้ำมูกเหลืองอันนั้นก็อย่าไปกิน
อืม
นะฮะ
คืออาจารย์บอกว่าโอเคถ้าเราเริ่มรู้สึกแบบร้อนๆหนาวๆ
อ่า
เจอฝนมารู้สึกมันเหมือนจะสั่นๆนะ
ใช
แล้วเปิดพัดลมก็รู้สึกมันขนลุกๆอย่างเงี้ยอาจารย์บอกว่าเอาเหอะเอาใช้น้ำขิงก็ยังพอได้อยู่
่ ใช่มันให้ความอบอุ่นแต่ว่าไม่ขับหวัด
อายังพอได้อยู่นะ อ๋อ
มันไม่แก้หวัดแค่นั้นเองแต่ว่าให้ความอบอุ่นกับร่างกายอยู่
ก็พอช่วยได้ ก็พอได้ช่วยได้อยู่เนาะโอเค
ใช่ใช่เวลาหน้าหนาวอย่างเงี้ยเราจะใช้น้ำขิงแก่
ค่ะ อ้อ
ก็ได้
ก็พอได้อยู่นะคะ
นะฮะช่วยให้ร่างกายเราอุ่นขึ้น
อืมค่ะๆอ๋อ
นะฮะแต่มันไม่แก้หวัด แล้วพูดถึงเราแก้หวัดเนี่ยจะต้องใช้
ค่ะ
ขิงสด
อ๋อใช้ขิงสดเท่านั้นถ้าเป็นลักษณะการแก้เพราะนั้นเราก็ต้องดูว่าเราจะเอาแบบไหนถ้าทำให้ร่างกายอบอุ่นเนี่ยขิงน้ำขิงทั่วๆไปเนี่ยได้
ครับ ครับ
อันนี้แค่ให้ร่างกายอบอุ่นนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะถึงขนาดที่ไล่หวัดหรือว่าแก้หวัดเนี่ยอันนั้นจะต้องเป็นลักษณะขิงสดขิงแก่สดเอามาต้มจะดีกว่า
ครับ
ถูกไหมคะอาจารย์คะอ้อยหาคำถามได้แล้วจากคุณผู้ชมที่ฝากจริงๆแล้วฝากไว้น่าจะหลายสัปดาห์แล้วค่ะอาจารย์นะคะมีอยู่ 3-4 ข้อด้วยกันเอาเป็นว่าวันนี้เราก็ยังเปิดสายอยู่นะคะอาจารย์เพราะว่า
ได้ครับ
คราวที่แล้วเราเปิดสายนี่รู้สึกว่าคำถามกันเยอะมากๆเลยเอาเป็นว่าท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันนะคะมาโทรศัพท์มาฝากคำถามหลังไมค์ก็ได้นะคะกับทีมงานของเรา โทรศัพท์มาแจ้งชื่อของผู้ป่วยก่อนนะคุณต้องบอกชื่อนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะอายุเท่าไหร่อาการป่วยที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอะไรนะคะเป็นนานแล้วหรือยังมีปัญหาด้านอื่นไหมเช่นมีโรคประจำตัวอย่างอื่นไหมนะคะถ้ามีความดันบอกหน่อยก็ดีนะคะความดันเท่าไหร่อะไรยังไงการขับถ่ายเป็นยังไงนะคะพยายามให้ข้อมูลเยอะๆค่ะนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งคุณให้ข้อมูลเยอะเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์ก็จะมีข้อมูลในการนำมาวินิจฉัยประกอบได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็โทรศัพท์มาฝากคำถามหลังไมค์ก็ได้หรือจะโทรศัพท์มาหน้าไมค์พูดคุยกับอาจารย์สดๆก็ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 026893673 นะคะ 026893673 นะคะยังไงก็โทรศัพท์มาก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของคำถามที่สมาชิกได้ฝากคำถามไว้อยู่หลายท่านเลยนะคะเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ